สวัสดีค่ะ มารีวิวของเล่นกันอีกแล้ว นี่อันนี้คือตัวอะไรน้องชีต้า
Dilophosaurus
ว้าว อ่า โอ้ลูกโป่งมาจากไหน
ที่ว่า
Elephant ช้าง โอ้ช้างขาเป๋
ช้างเดินล้ม
Horse ม้า Dinosaur โอ้โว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 ้ Dog สุนัข เจ้าสุนัขมาเลือกดีกว่าว่าเราจะเอาตัวไหนเป็นตัวรีวิวต่อไป จึงจึงจึง Dinosaur ว้าว อ่าดูตัวสุดท้าย เจ้าแม่วัวกินขวดนมโอ้โหวิ่งเร็วมากตัวนี้ โอ้โหดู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  ว้าว นี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ บ๊ายบาย